เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี และมูลนิธิ Scholar of Sustenance หรือมูลนิธิ เอส โอ เอส ลงนามความร่วมมือการขยายผลโครงการบริหารจัดการอาหารส่วนเกิน เพื่อลดขยะอาหารและสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยค่ะ เป็นปีที่เราจะทำงานร่วมกันแล้วขยายผลสู่ Food Bank ของประเทศไทย โดยที่จะใช้ความร่วมมือกับท้องถิ่นกับทางจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราตั้งเป้าที่จะขยายผลไปที่ แปด จังหวัดด้วยกันนะคะ โดยที่มีปทุมธานีค่ะ เป็นจังหวัดนำร่องนะคะ
สำหรับความร่วมมือในโครงการดังกล่าว ใช้กลไกชุมชนรักอาหาร หรือ Local Food Rescue ประสานความร่วมมือหน่วยงานในระดับท้องถิ่น และภาคธุรกิจในพื้นที่ สร้างเครือข่ายผู้บริจาคอาหารส่วนเกิน พร้อมเชื่อมโยงอาสาสมัครและจิตอาสา เป็นตัวกลางส่งต่ออาหารให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง อาทิผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ประสบภัย มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ควบคู่ไปกับการลดปริมาณขยะอาหารในพื้นที่นำไปสู่การพัฒนาปทุมธานีต้นแบบการจัดการอาหารส่วนเกิน ปทุมธานี Food Bank Model
คือปทุมธานีเนี่ยตอนนี้ทำเป็นโมเดลอยู่มีผู้ให้ละกำลังการผลิตแจกได้ประมาณวันละร้อยถึงสองร้อยคน ซึ่งการกำหนดชุมชนเราไม่ได้มองเฉพาะคนเปราะบางนะครับเราต้องมองชุมชนที่มีความพร้อมด้วย คือพร้อมที่จะรับพร้อมที่จะปรุงอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำชุมชนต้องไปคัดเลือกเพื่อที่จะดำเนินการแจก แต่อันเนี้ยเราคงต้องทำเป็นแผนระยะยาว โดยปรับแผนไปเรื่อยๆตามจำนวนผู้รับและผู้ให้ที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
วันนี้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน เอาจังหวัดปทุมเป็นนำร่อง แล้วเขาก็มีชุดเดิมอยู่แล้ว ทั้งชุดทำอาหารชุดไปแจก เดี๋ยวเราก็จะคุยกันนะครับว่ามันมีจุดอ่อนตรงไหนที่จะให้อบจไปเสริมบอกมา ไม่ว่าจะเป็นในด้านของน้ำมันเชื้อเพลิงหรือยานพาหนะ เดี๋ยวเราจะเสริมเข้าไป
เป็นโมเดลที่เราอยากจะขยายความร่วมมืออยู่แล้วแล้วก็อยากได้ตัวของความร่วมมือจากทางภาครัฐแล้วก็ทางสวทชเงี้ยครับทำให้เราเนี่ยมีโมเดลที่ขยายไปในจังหวัดอื่นๆอย่างเช่นปทุมธานีเงี้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่อยากจะร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่น จะดูว่ายกระดับการทำงานของเรายังไงได้บ้างอย่างเช่นที่ผ่านมา สาม ปี เราทำงานกับชุมชนนะครับเราส่งอาหารไปได้ประมาณแค่ปีละประมาณ สามสิบ ตัน เราก็เลยมีความคาดหวังว่าถ้าเกิดว่าพอเรามาทำงานกับท้องถิ่นเนี่ยอาจจะยกระดับการที่เราจะลดขยะจากปีละ สามสิบ ตันเป็นปีละ หนึ่งร้อย ตันได้ไหม
ความร่วมมือในโครงการดังกล่าว มีการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ครอบคลุมในหลายมิติ ทั้งความปลอดภัยอาหาร การเก็บรักษา การขนส่ง การจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ การแจกจ่าย ตลอดจนการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบอาหารส่วนเกินต่อสิ่งแวดล้อม
บทบาทของสวทช ค่ะพัฒนาเครื่องมือนะคะในการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินให้มีคุณภาพและก็ความปลอดภัย โดยใช้งานวิจัยของ สาม ศูนย์แห่งชาตินะคะ ศูนย์ไบโอเทคค่ะทำเรื่องแนวปฏิบัติความปลอดภัยของอาหารนะคะ ศูนย์ เน็กเทค ค่ะทำดิจิทัลแพลตฟอร์มสำหรับจับคู่ผู้ให้และผู้รับ ในส่วนที่ สาม เป็นทีม พีซ จาก เอ็ม เทค ทำเรื่องของฐานข้อมูล carbon footprint ในเรื่องของการจัดการอาหารส่วนเกินและนำไปสู่การซื้อขายคาร์บอนเครดิตค่ะ ตอนที่เราทำวิจัยนโยบายเราพบว่าความท้าทายอย่างหนึ่งของโครงการนี้ก็คือว่าคนมีความกังวลว่าอาหารที่บริจาคมันไปไหน ถูกส่งต่อให้คนที่เขาต้องการจะให้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยตรวจสอบย้อนกลับว่าอาหารที่รับมาล็อตนี้จากที่นี่ส่งต่อไปถึงใคร แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อของแพลตฟอร์มนี้ค่ะว่าสามารถออกแบบให้ส่งต่ออาหารที่เหมาะกับผู้รับได้ เช่น ผู้ป่วยที่เป็น เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มผู้สูงอายุ หรือกลุ่มเด็กก็จะเป็นส่วนที่ดิจิทัลแพลตฟอร์มนี้จะใช้ในการคำนวณเรื่องของโภชนาการที่เหมาะสมด้วยในอนาคตค่ะ
นับเป็นต้นแบบความร่วมมือในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้จัดการอาหารส่วนเกินไม่ให้กลายเป็นขยะอาหารอย่างสูญเปล่าอีกทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยและมีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างยั่งยืน
อันนี้เราทำระดับจังหวัดก่อน อนาคตอาจจะลงไปถึงตำบลเลยก็ได้ เพราะว่าอย่างปทุมเนี่ยแค่ร้านสะดวกซื้อก็เต็มทุกพื้นที่อยู่แล้ว รวมถึงร้านอาหารต่างๆก็เต็มทุกพื้นที่เหมือนกัน มันก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ระหว่างผู้ให้กับผู้รับ โดยอาจจะมีทางมูลนิธิกับสวทชเป็นแค่คนประสานงาน
ทางโครงการเนี่ยจะพยายามทำงานร่วมกับทางจังหวัดที่จะเสริมศักยภาพคนในชุมชนให้เขาแข็งแกร่งขึ้นด้วย
คือเราอยากจะขยายผลไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างน้อยก็คือครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศไทย เราไม่จำเป็นต้องตั้งฟู้ดแบงก์เจ็ดสิบหก จังหวัด แต่เราตั้งให้ครอบคลุมพื้นที่และเกิดการแบ่งปันระหว่างพื้นที่ได้เหมือนกันค่ะ